สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ มาวันนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 4 กันนะคะ การบวกเมทริกซ์ค่ะ ตัวที่ 1 เท่ากับครูเขียนตรงนี้เลยเนาะ เอาตัวที่ 1 บวกตัวที่ 1 อย่างนี้นะคะ ก็คือนักเรียนเช็คนะว่าขนาดบวกกันได้ไหมนะคะ ขนาดต้องเท่ากัน นะ ก็คือได้ 6 นี่ ตรงนี้ก็กลายเป็น 9 โอเคไหม ตรงนี้รวมกับตรงนี้ก็กลายเป็น 0 ตัวสุดท้ายรวมกันก็ได้ 0 ค่ะ จบ แค่นี้ง่ายๆ เนาะ ข้อแรกครูเขียนตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 การลบก็เหมือนกัน เช็คมิติก่อน มิติดูแล้วก็น่าจะ เท่ากันแหละเนาะ เพราะฉะนั้นครูเขียนด้านขวาเลยละกัน ทีละตัวนะคะ ก็คือ1ลบ4นะคะ เหลือลบ3 2ลบ6เหลือลบ4ค่ะ3ลบ8เหลือลบ5ค่ะ ต่อไป4ลบกับลบ5กลายเป็นบวกเนาะ กลายเป็น9 4ลบ2เหลือ2ค่ะ6ลบกับลบ4ก็กลายเป็น10จบค่ะ ตรวจให้ครูด้วยนะ เอาออกก่อน ต่อไปข้อ3ค่ะ ข้อ3นักเรียนเห็นว่าจะมีตัวเลขที่อยู่ข้างหน้านะคะ นักเรียนเอาตัวเลขตัวนี้คูณเข้าไปทุกตัวก่อน นะ คูณเข้าไปทุกตัวเลยค่ะ นักเรียนจะได้อะไร เขียนตรงนี้แหละครูเอาลบ2คูณเข้าไปตัวที่1ค่ะ ลบ2คูณเข้าไปตัวที่1นักเรียนก็จะได้ลบ2ตัดกับลบ2เนาะ ตัวนี้นักเรียนก็จะเหลือแค่1ค่ะ ลบ2คูณเข้าไปตรงนี้ก็กลายเป็น ลบ3ค่ะ ลบ2คูณเข้ามาในนี้ได้ลบ1ค่ะ ลบ2คูณเข้ามานี้ได้ลบ2ค่ะ โอเค ไปบวกกับตัวนี้เหมือนกันค่ะ เอา4คูณเข้าไปทุกตัวเลยนะคะ ก็จะกลายเป็น4 16ลบ8นะคะ แล้วก็ลบ12ที่เหลือหน้าที่นักเรียนเอาบวกกันอย่างรวดเร็ว ได้อะไร ได้5โอเคไหม5 13ลบ9แล้วก็ลบ14ค่ะ จบ โอเคนะ ผ่านค่ะ ข้อ4ค่ะ ถ้านักเรียนเจอ นักเรียนจะแก้สมการหาเมทริกซ์ x นะคะ พีชคณิตธรรมดาจากลบอยู่ย้ายข้างไปบวกนะคะ ทำทีละขั้น เพราะฉะนั้นตัวนี้นักเรียนจะได้ว่าเมทริกซ์ 2x เท่ากับ ย้ายก้อนนี้ไปบวกเลยได้ปะ ไม่ได้ เพื่อนบอกไม่ได้ เขียนรอลงมาค่ะ ไปบวกกับตัวนี้ 6 1 2 2 5 ลบ 2 นักเรียนก็จะได้แล้ว ตัวนี้บวกกันกลายเป็น ตำแหน่งเดียวกันตรงกันบวกกันนะคะ กลายเป็น 10 ลบ 2 ค่ะ 2 4 6 0 เสร็จแล้วถ้านักเรียนอยากได้ x ตัวเดียวค่ะ 2 ตัวนี้นักเรียนก็แค่ย้ายลงมา ถูกไหม ย้ายไปอีกข้างก็คือย้ายไปหารทุกตัวนะคะ แต่จริงๆแล้วหลักการเนี่ยเราจะเขียนตรงนี้ก็คือ1ส่วน2ก่อน แล้วก็คือก้อนนี้ทุกตัว อันนี้เขียนให้ละเอียดแบบ แตกละเอียดยิบๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เอา1ส่วน2คูณเข้าไป ขอเขียนตรงนี้แล้วกันที่ไม่เหลือแล้ว ก็จะกลายเป็น5ลบ1ค่ะ 1 2 3 0 จบค่ะ โอเคนะ ผ่านค่ะ ต่อไปถ้าเรียนจะทำตัวนี้เหมือนเดิม แก้สมการหา x นี่เนาะ เก็บตัวนี้ไว้นะคะ เอา2ทุกตัวคูณเข้าไปเลย โอเคไหม หรือถ้านักเรียนอยากเอาส่วนตัวนี้หายไป เอาส่วนตัวนี้ทำให้หายไป นักเรียนก็แค่เอา2คูณตลอด เอาไงดี เก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ไม่ได้มีผลอะไร ค่อยไปคูณทีหลังแล้วกัน อ่ะ เอา2ตัวนี้คูณเข้าไปทุกตัวค่ะ คูณทุกตัวนะคะ ทั้งแถวทั้งหลักครบให้ครบทุกตัวเลย อ่ะ ก็จะได้อะไร ชึบ กลายเป็น2 8 2 4 2 2 2 ลบ 4 2 โอเค ไปบวกกับเศษ1ส่วน2 x เท่ากับด้านขวาชักลงมา พอชักลงมาเสร็จ ก้อนนี้ทั้งก้อนของนักเรียนต้องย้ายข้างไปลบ ถูกไหมคะ ย้ายข้างไปลบ เพราะฉะนั้นเรียนจะได้อะไร เริ่มลบในใจได้แล้วมั้งครูว่า เนาะ ลบในใจแล้วกันค่ะ กลายเป็น1ส่วน2 x 2 โอ้ ครูลบในใจไม่ได้ให้ตายเถอะ เดี๋ยวนะ 2 ไปลบ2 เหลือ0 1ลบ8 เหลือลบ7 ลบ1ลบ2 กลายเป็นลบ3ค่ะ 3ลบ4 กลายเป็นลบ1 ลบ2ลบ2ได้ลบ4 ลบ1ลบ2กลายเป็นลบ3 2ลบ2กลายเป็น0 ลบ5 ลบกับลบ4 เหลือลบ1 ลบ1ลบ2กลายเป็นลบ3 ถูกไหมเนี่ย ถูกแล้วเนาะ สุดท้ายถ้านักเรียนอยากได้ x นักเรียนก็แค่ย้าย2ตัวนี้ขึ้นไปคูณค่ะ 2ตัวนี้ย้ายขึ้นไปคูณเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้คำตอบเป็น 0 ลบ14 ลบ6ถูกไหมลบ2ลบ8ลบ6นะคะ0ลบ2ลบ6ตรงนี้นะถ้าใครลบในใจไม่ได้นักเรียนต้องย้ายข้างตัวนี้มาเขียนด้านหลังเขียนอยู่ในรูปการลบก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยลบผ่านค่ะต่อไปข้อ3ข้อ3ก็หลักการเดิมเนาะนักเรียนก็เอา1ส่วน2เนี่ยคูณเข้าไปข้างในเหตุผลคือทุกตัวเป็นเลขคู่หมดเลยค่ะทุกตัวเป็นเลขคู่ยังไงก็หาร2ลงตัวลูกนะคะใส่เข้าไปเลยไม่ต้องกลัวชึบตัวนี้นักเรียนจะเหลืออะไรใส่2หาร2เนาะ0เหลือ1เหลืออย่างละครึ่งเขียนกันเหลืออย่างละครึ่งเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งบวก1ส่วน2x เท่ากับตัวนี้ก็ชักลงมาไม่ได้ทำอะไรค่ะคราวนี้ก็เหมือนเดิมอีกนั่นคือก้อนนี้ทั้งก้อนย้ายข้างไปลบด้านหลังย้ำว่าย้ายไปลบด้านหลังนะเพราะฉะนั้น1ส่วน 2x ก็จะเท่ากับตัวนี้เป็นตัวตั้งนะคะย้ำนะนี่เป็นตัวตั้ง1ลบ2ก็เหลือลบ1 5ลบ0สงสารคนที่คิดในใจไม่ได้ครูจะต้องเขียนให้มันละเอียดกว่านี้เอาใหม่เอาใหม่อ่ะลบก่อนกลายเป็น1 5 1 2 0ลบ1ลบ3 2 1ลบกับก้อนนี้2 0 1ลบ1ลบ2ลบ1นะคะ3 2 0พอมาเขียนใกล้ๆกันแบบนี้มันจะนึกออกมากกว่าบางคนคิดในใจนึกไม่ได้จริงลบเลยทีเนี้ยเห็นปะมันจะเห็นชัดเจนเนาะเหลือลบ1เหลือ5เหลือ0นะคะ3 2 0ลบ6 0 1 ถูกไหม เฉลยเอง เริ่มจะงงเอง ถูกแล้วล่ะ เอา 2 ขึ้นไปคูณค่ะ เอา 2 ขึ้นไปคูณ กลายเป็นลบ2 10 0 6 4 0 ลบ12 0 2 ถูกไหม ครูเช็คก่อน ถูกแหละ เพียงแต่ว่าอันนี้เขียนไม่คลุมเลย โอเค ผ่านนะคะ ต่อไปค่ะ แบบสุดท้ายก็คือนักเรียนต้องแก้สมการให้เสร็จก่อนลูก แล้วค่อยแทนค่าเข้าไปนะคะ แบบสุดท้ายคือแก้สมการหา x ให้เสร็จก่อน คราวนี้ก็คูณค่าคูณเข้าไป หรือนักเรียนจะกำจัดตัวส่วนก่อน ก็คือหาคอรนอนะคะ คอรนอของตัวส่วนนะคะ 3 กับ 2 คอรนอของ 3 และ 2 คือ 6 ถูกไหมคะ ให้นักเรียนเอา 6 เนี่ยคูณตลอดเลยนะคะ พอเอา 6 คูณ นักเรียนจะเหลืออะไร ก้อนนี้ทั้งก้อนเมื่อคูณกับ 6 6 ก็จะตัดตัวนี้เหลือ 2 ถูกไหม กลายเป็น 2 ของ 3x บวก 6x ค่ะ โอ้ย บวก 6c ค่ะ โทษที เท่ากับก้อนนี้ทั้งก้อนก็คูณกับ 6 ค่ะ พอหนูเอา 2 ตัดกับ 6 นักเรียนจะเหลือ 3 กลายเป็น 3 ของ 3x ลบ 4a ค่ะ โอเคไหม นักเรียนก็แก้สมการค่ะ นักเรียนก็จะกลายเป็น 6x ค่ะ ไปบวก 12c เท่ากับ 9x ลบ 12a คราวนี้นักเรียนก็เอา x ไปรวมกับ x นะคะ ดังนั้นครูขอย้าย 6x ไปฝั่งนี้นะ ครูชอบให้ค่า x เป็นบวกนะคะ ก็จะกลายเป็น 9x ลบ 6x ลบเลยดีกว่า 9x ลบ 6x ก็จะเหลือแค่ 3x ค่ะ 12c อยู่ข้างหน้าเนาะ ย้าย 12a มาบวกค่ะ แต่ว่าเมทริกซ์มีสมบัติการสลับที่ของการบวกนะ เพราะฉะนั้นหนูเอา a ขึ้นหน้าก็ไม่ผิด เอา 3 หารตลอดเลยค่ะ ก็จะกลายเป็น 4a ไปบวกกับ เอ้ย 4c บวก 4a ดังนั้นครูดึง 4 ออกก่อน ครูเอา c ไปบวกกับ a แล้วค่อยเอา 4 มาคูณ ครูว่าน่าจะคิดง่ายกว่านะคะ น่าจะคิดง่ายกว่า แบ่งมา เริ่ม เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับเอา 4 ไปบวก เอ้ย ไปคูณกับเมทริกซ์ A กับ C บวกกัน นี่ C ค่ะ นี่ A เห็นไหม Copy ลงมา -1 -2 -3 1 2 3 ค่ะ ไปบวกกับ -3 -1 0 2 1 4 ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ c นักเรียนก็บวกกันค่ะได้ -4 -3 -3 3 3 7 โอเค สุดท้ายคูณ 4 เข้าไปค่ะ ก็จะกลายเป็นคำตอบ -16 -12 -12 12 12 28 เช็คแป๊บ โอเค ถูกค่ะ โอเคนะ ไม่งงนะคะ ต่อไปค่ะ เอาออกก่อน เลอะเทอะ ไม่ใช่อะไรหรอก ต่อไปข้อ 2 ค่ะ เหมือนเดิมแก้สมการก่อน คูณเข้าไปเลยค่ะ มีเลขอยู่ข้างหน้าคูณเข้าไปเลย กลายเป็น 5x บวก 5a ค่ะ ดึง b ลงมาค่ะ b ไม่ได้อยู่ในวงเล็บ ไม่ต้องไปคูณนะ 2 ตัวนี้ค่ะ คูณให้หมดค่ะ 2 ตัวนี้คูณให้หมดค่ะ ข้ามขั้นนิดนึง มาคูณข้างหน้าค่ะ กลายเป็น 10x ค่ะ ไปบวกกับ 2 แล้วก็วงเล็บ 4 ลบ 3x ค่ะ ทำทีละขั้น ก็กลายเป็น อันนี้ก็ copy ลงมาค่ะ อันนี้เห็นไหม ก็ถึงขั้นนี้แหละ คูณเข้าไปค่ะ กลายเป็น 2c ลบ 6x ค่ะ เอา x รวมกันเลยนะ x รวมกันเลย ครูมองตัวนี้นะ 10x ลบ 6x นักเรียนจะเหลือ 4x ถูกไหมคะ 4x ย้ายข้างไปลบ 5x เลยนะคะ 4x ย้ายข้างไปลบ 5x เหลือ x เดียวเลย ทันนะคะ ฝั่งขวานักเรียนเหลือ 2c ค่ะ 2c นักเรียนลบ 5a ลงมาค่ะ แล้วก็ลบ b ค่ะ โอเคนะ ไม่งงนะคะ ครูไฮไลท์เฉพาะ x นะ ที่เหลือก็ใส่ลงมา คราวนี้แทนค่าค่ะ 2 ไปคูณกับ c นักเรียนก็กลับไปดู โอ้ ครูมองไม่เห็น ครูเปิดชีตก่อน นักเรียนเอา 2 คูณกับเมทริกซ์ C เข้าไปเลยนะคะ 2 คูณกับเมทริกซ์ C เข้าไปเลย นักเรียนก็จะได้ 2 คูณเมทริกซ์ C นะ -2 -4 -6 2 4 6 ต่อไปบวก ครูชอบเอาลบ5เข้าไปคูณเลยนะคะ เพื่อให้ตรงนี้เป็นบวก พอมองกันบวกครูรู้สึกว่ามันง่ายกว่า ครูเอาลบ5เข้าไปคูณ a นะคะ ลบ5ไปคูณ a ครูจะได้15ได้5ได้0นะคะ ลบ10ลบ5อ่ะ แล้วก็ลบ20ต่อไปเหมือนเดิมค่ะ b ครูไม่เอา b มา ครูเปลี่ยนเป็นลบ b นะคะ เปลี่ยนเป็นลบ b กลายเป็น5 2ลบ3 5 2ลบ3ถูกแล้วค่ะ0ลบ2แล้วก็ลบ1อ่ะ พอถึงขั้นนี้ เราก็บวกทีเดียวเลยค่ะ3ก้อนเนี่ยบวกทีเดียวเลยนะคะลบ2ไปบวก15ได้13 13บวก5กลายเป็น18ลบ4บวก5ได้1 1บวก2เป็น3ลบ6บวก0ลบ3เป็นลบ9ค่ะ2บวกลบ10ได้ลบ8โอเค4บวกลบ5ได้ลบ1ลบ1ลบ2กลายเป็นลบ3 6บวกลบ20เป็นลบ14บวกอีก1เป็นลบ15ค่ะจบค่ะนี่คือคำตอบโอเคสุดท้ายค่ะนักเรียนจะเห็นตัวคูณข้างหน้านะคะคูณเข้าไปทุกตัวนะคะตัวคูณข้างหน้าคูณเข้าไปทุกตัวโอเคนะอ่ะคราวนี้เวลาที่นักเรียนเอา5ส่วน3คูณเข้าไปใน x ใน 3x ถูกปะตรงนี้กับตรงนี้ก็จะตัดกันนักเรียนก็จะเหลือแค่ 5x ค่ะนักเรียนก็ลบออกโอเคไหมแต่ก้อนนี้ต่อไปก้อนนี้ก็เข้ามาคูณตรงนี้อีกเพราะฉะนั้นมองตรงนี้ไอ้3ที่ตัดเมื่อกี้ไม่เกี่ยวนะคนละตัวกันเพราะฉะนั้น5ตัด5 3 1 3 3 3 9เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเหลือ 3b ค่ะเห็นไหมอันนี้ก็ถือว่าจบเพราะว่าต่อตัวต่อไปอันนี้ก็ต้องมาคูณตรงนี้เพราะฉะนั้น5กับ5ตัด3 1 3 3 2 6เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้ 2c ค่ะเท่ากับฝั่งขวาค่ะเอา6คูณเข้าไปค่ะอันนี้ไม่ใช่เศษส่วนเวลามอง6มันจะมองง่ายกว่าไง6คูณเข้าไปตัวแรกเหลือ 3x 6คูณเข้าไปได้ 2a 6คูณเข้าไปเหลือ b นะคะสุดท้ายเอา x รวมกับ x ละทีนี้ x รวมกับ x ค่ะนักเรียนก็จะเหลือย้ายมาฝั่งซ้ายนะลูกก็จะเหลือแค่ 2x ถูกไหมฝั่งขวาค่ะ 2a ขึ้นต้น 2a ขึ้นต้น ถ้า 2b ก็จะเหลือแค่ลบ 2b ถูกไหม แล้วก็ย้าย 2c มาเป็นลบ 2c อันนี้เลขง่ายหน่อย เอา 2 หารตลอดเลยค่ะ กลายเป็น a ลบ b ลบ 4 โอเคนะ นักเรียนก็เอา a มาค่ะ a ของนักเรียนครูดูชีตก่อน a ของนักเรียนคือลบ3ลบ1 0นะคะ2 1 4ไปบวกครูเปลี่ยน b เป็นลบ b ก่อน กลายเป็น5 2ลบ3 0ลบ2แล้วก็ลบ1นะคะ ตัวสุดท้ายครูเปลี่ยนเป็นลบ c ก่อนก็กลายเป็น1 2 3แล้วก็ลบ1ลบ2ลบ3โอเค เพื่อที่ครูจะได้บวกง่ายไม่ใช่อะไรหรอกนะคะถางที่หน่อย เพราะฉะนั้น x ของครูคำตอบคือลบ5บวก3ได้2 2บวก1เป็น3ค่ะลบ1บวก2ได้1 1บวก2เป็น3ถูกแล้วครูงงอะไร0บวกลบ3บวก3ได้0ค่ะ2บวก0ได้2 2ลบ1เหลือ1ค่ะ1บวกลบ2ได้ลบ1ลบ1ลบ2กลายเป็นลบ3สุดท้ายค่ะ4บวกลบ1ได้3 3ไปลบ3เหลือ0ค่ะ จบปิ้ง เดี๋ยวเจอกันในเฉลยแบบฝึกหัดที่5นะคะ บ๊ายบายค่ะ